มาค่ะ 7 นาทีสุดท้าย คิดถึง I'm sorry ทุกคน ตื่นเต้นมากวันนี้มาให้ดูหน้าดูตากัน เที่ยงคืนเพลงมาแล้ว วอร์มรอก่อนพรุ่งนี้ เป็นใจใดมาจะได้คิดถึงตื่นเต้นอาก พูดดีมากค่ะยัง ตื่นเต้นมากทุกคนเป็นยังไงบ้าง ใครมาบ้างพรุ่งนี้ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ นานาส่งกำลังใจให้นะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมทุกคนหนู spoil ไป ที่หนู spoil ไปทุกคนน่าจะเข้าใจแล้ว มงลง รอหน้าเวทีแล้วค่ะ อันนี้จะไม่เรียกว่าเวอร์ อาจจะเป็นจริง รูปสวยสวยเกินไปมากคำว่าสวยเปลืองมาก ใช่ไหมคะ <laughs> คือก็สวยอะก็ชอบเหมือนกัน <laughs> ไปครับพรุ่งนี้เจอกัน โอเค พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ member จับได้ใบธนาปตะนะคะทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรที่เราทำได้ ลุย เอา ขอเป็นกำลังใจให้ได้ไหมครับ ได้ค่ะ มาไหมคะ มาไหม นอนรอใต้เวทีครับ น่ากลัว ชุดเซมโคตรเอ้ย ชุด พูดได้แหละ ชุดเซมงานพร้อมมาก จริงๆมันคือชุดราตรีทุกคน มันเป็นราตรีสั้น ชุดราตรีสั้นนะคะ ส่งกำลังใจให้นะเจ้าหญิง สู้ๆครับ ขอบคุณครับ พร้อมมากค่ะ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น แต่ว่าถ้าพูดตรงก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่า Love Trip เพราะว่ามีเพื่อนอยู่ข้างๆ แต่ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะ จะทำให้ดีที่สุด ชุดส่งคนคนส่งชุด ไม่ได้ไปแต่รอดูทางไลฟ์รอเจอที่กำลังครับ โอเคครับ ได้เลย ทุกคนงานฉ่ำๆมากค่ะทุกคน spoil เลยไหมเริ่มเลยอ่ะ อย่างที่รู้กันไปเราจะมี งานช่อง7ด้วยนะคะ คิดถึงนะครับ คิดถึงครับ เอางี้ชุดเซมมี two shot มีเราจะรวมชุดเซมที่เราเป็น center โอเค หนูขอโทษเรื่องชุดเซม ไม่ใช่ ขอโทษเรื่องชุด two shot ที่บอกช้าด้วยนะคะ ตอนนี้หนู draft ชุดจับมือไว้แล้ว ต่อไปเดี๋ยวจะบอกชุด ต่อไปจะ draft ชุด two shot ฝากดูแลพี่เกดด้วยครับ โอเคครับไม่รู้มากจะได้เจอกันนะเง่เย้ อุ๊ย งานช่อง7ก็ไปรอดูได้นะคะ วันที่19แต่ก่อนจะมีงานช่อง7ก็จะมีอีกงาน ตอนเที่ยงนะคะ แถวแถวรังสิต ห้างแถวแถวรังสิตนะคะ วันอาทิตย์ก็วันที่20ก็มีโชว์แล้วก็มีไฮทัชแน่ น้องเหมยบอกวิ่งงานจริงทุกคนหนูวิ่งงานสุดๆ คือหนูค่อนข้างที่จะสับสนเรื่อง เพลงเต็มหัวมากเลยตอนเนี้ยเพลงแบบเต็มหัวสุดๆ สู้ๆน้องนาขอให้ไม่มีอะไรผิดพลาดสาธุค่ะขอบคุณมากๆหนู ชอบคำนี้มากขอให้ไม่มีอะไรผิดพลาด One minute before minute โอเค เก่งสวยมาก อยากจะบอกว่าเจอกันฉ่ำๆเลยเดือนนี้แบบเจอฉ่ำมาก ฉ่ำมาก ฉ่ำ เต็มที่เหมือนเดิมมันจะออกมายอดเยี่ยมแน่ๆ ขอบคุณครับ รอดูหนูใส่มงพรุ่งนี้นะทุกคน วิ่งงานเบอร์สมกับเพลงนักวิ่ง ขอบคุณค่ะ อย่าลืมสนุกกับ moment ให้เต็มที่นะ ได้เลยทุกคน ได้เลย แต่หนู happy มากเลยนะ เป็น center ครั้งนี้หนูรู้สึกว่า รู้สึก ไม่แบบว่ามัน flow อะ ครั้งก่อนรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็แบบแอบ กดดันด้วย กดดันตัวเองนิดๆ แต่รอบนี้ก็ เต็มที่พอรู้ว่าตัวเองเต็มที่ มันก็ไม่ได้กดดันแล้วก็แบบไม่ได้ เครียด พอรู้ว่ายังไงเราก็เต็มที่อยู่แล้ว กำลังใจของวันพรุ่งนี้เด้อขอบคุณครับ แย่แย่แย่สวยมาก รอดูเต็มๆพรุ่งนี้นะคะ ขอเสียงเชียร์ดังเพราะว่ามันเพลงแบบเชียร์ เป็นทั้งนักวิ่งนักซิ่งนักอะไรกัน สีน้ำเงินคือน้ำโชคใช่พี่สไตลิสต์บอกว่า แบบยินดีด้วยนะที่ได้เป็น center แกได้ชุดสีน้ำเงินอีกแล้ว <laughs> แต่หนูดีนะดีนะเพราะว่ารู้สึกว่าใส่ขึ้น ที่น้ำตาซึมรอแล้วภูมิใจหนูรู้สึกว่าเพลงนี้มันซึ้งนะ หนูรู้สึกว่าเพลงนี้มันซึ้งทุกคนรออาจจะมีน้ำตา ทำไมวันนี้ไม่ดูอะครับ นั่นสิไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เตรียมคอแล้วฮะทำมิกไว้ให้เห็นแล้วขอบคุณนะครับ ทูช็อตซื้อทุกรอบแล้วนะโอ้ขอบคุณค่ะอยากจะมาบอกชุดนะคะ ชุดไหนก็สวยไปหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้เห็น MV แล้วใช่ไหมเดี๋ยวหนูจะมาเล่า การไปถ่าย MV ให้ฟัง อีกทีนะคะขอให้พรุ่งนี้ราบรื่นนะคืนนี้เราไม่ฝันรอชมครับขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกคนนะคะรอดูพรุ่งนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ ไปนอนได้ค่ะเที่ยงคืนแล้ว รู้สึกไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วก็แบบพูดไม่เป็น อะไร งง โอเค bye bye ไว้เจอกันนะคะ อย่าลืมมาไฮทัชด้วยนะคะ bye bye หลับไม่ฝันครับ